ลูกจันทร์ไม่ได้เดียวดายหรอกนะ เราจะช่วยดูแลจนกว่าเจ้าเนี่ยจะหาย ผ่านไปหลายค่ำคืนแล้วนะครับ กับการดูแลที่แตกต่างไปจากหลายๆ ครั้ง อาจจะขัดใจบางคนที่ตั้งคำถามทำไมไม่เอาน้องมาดูแลที่ศูนย์ ผมบอกมาตลอดตั้งแต่วันแรกๆ เราไม่สามารถทำแบบนั้นได้ครับ น้องอยู่ในวัยที่เราเนี่ยควบคุมเขาไม่ได้ เขาแตกต่างจากตุลากันยามีนาครับ วัยของเขาไม่สามารถปรับตัวอยู่กับเราได้ ภาวะเครียดจะเกิดขึ้นทันที ถ้าเราเอาเขามาดูแล ภาวะเครียดก็จะเกิดขึ้นทันที เราอาจจะเสียเขาไปเลยในเวลาไม่กี่วันถ้าเราทำแบบนั้น วิธีที่ทำตอนนี้ดีที่สุดแล้ว ต่างฝ่ายต่างไม่รบกวนกัน แต่หยิบยื่นไมตรีต่อกัน ช่วยกันดูแลทางอ้อม มันเป็นภาพที่น่ารักนะครับ ภาพที่เราเห็นแบบนี้ไม่ได้หามาแบบง่ายๆครับ กว่าจะได้มา ลูกจันทร์เขาคือช้างป่า วิถีชีวิตที่ผ่านมาเขาโตมากับป่า อย่าให้เราไปเปลี่ยนเขามากกว่านี้เลยครับ มันมีเส้นบางๆคั่นไว้อยู่นะครับ สักวันหนึ่งถ้าน้องหาย เขาจะต้องกลับไปสู่เส้นทางของเขา เหมือนตอนที่เขาเกิดมาใหม่ๆครับ มาให้กำลังใจกันดีกว่าครับ ขอบคุณครับ